อามาทุกคน ตัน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  เห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะประชุมต่อมันไม่ได้ง่ายเธอฟังนะในฐานะที่ฉันเนี่ยประชุม ประชุมต่างๆมาแมทหลายแมทเลยระดับประเทศเนี่ยฉันประชุมมาหลายแมทมากนั่งอยู่ข้างหลังรัฐมนตรีมาหลายคนหลายครั้งหลายครามากเลยการประชุมประเภทแนวนี้เนี่ย มันจะไม่มีทางยุติภายในวันสองวันประชุมเรื่อง JBC เนี่ยประชุมกันมาเป็นชาติหนึ่งแล้ว มันจะไม่มีทางยุติหรอก เราจะเอาแบบเราเขาจะเอาแบบเขาสำหรับเราถ้าเกิดเราไปประชุม JBC แล้วเราไปตกลงกับเขาโดยที่ไม่มาผ่านกระบวนการ เข้าครม.เข้าสภาของเราก็จบอีกไอคนไปก็ติดคุกอีกประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยการประชุม JBC เนี่ย ต่างประเทศเนี่ยคือประเทศใดจะประเทศหนึ่งต่างฝ่ายต่างเจ้ามีเสียเปรียบกันไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นวิธีการคือ ทำแบบที่ทำทุกวันนี้แหละ มึงอย่าลุกมากูก็ไม่ลุกไปแค่นั้นเอง อืมนี่คือวิธีการทางด้านความมั่นคง การประชุมจอย มิดคอมมิตี้ระหว่างระหว่างพวกนี้เนี่ย เป็นไปได้เป็นไปไม่ได้หรอก นะทุกคนฮัลโหลเห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะประชุมต่อ นั่นแหละเขาก็ประชุมไปเรื่อยๆนั่นแหละมันไม่มีอะไรจบหรอกพันเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งนะอีประธาน JBC ที่เป็น ทูตเขมรเนี่ย ไปเป็นประธานด้วยนะยิ่งไปกันใหญ่ วินวันดีคืนดีเนี่ยจะโดนออกพอกลับมาประเทศไทยอาจจะเข้าประเทศไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวประชาชนจะไล่อีก ถ้าเกิดไปพูดจาอะไรที่ทำให้เขมรได้เปรียบก็ชิบหายอีก เธอเธอเข้าใจปะ คือฉันน่ะพอจะเข้าใจเรื่องพวกนี้เนาะเพราะว่า มีมีหยิบขึ้นมาดิชัดแบบไหน รออัปเดตข่าว รออัปเดตข่าวเหรอ ดอกเตอร์ ลายหลุด JBC คืออะไร เดี๋ยวก่อนรอตรวจสอบก่อนยังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร ยังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร มันอาจจะมีคนเดี๋ยวกำลังคิดกำลังตรวจสอบก่อนแล้วเดี๋ยวฝ่าย เดี๋ยวฝ่ายตรวจสอบเขาตรวจสอบก่อนเป็นเรื่องแน่ มันก็เหมือนกับกรณีที่มันมีการพยายามจะไปเอาผิด คุณพยายามจะไปบอกว่าเอ่อไปเอาผิดพวกจริยธรรมหมออ่ะ แล้วก็บอกว่าลายหลุดอ่ะไปดิสเครดิตหมออ่ะ ส่วนกรณีของลายหลุด JBC เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่า นะมันจะเป็นลายหลุดจริงข้อมูลจริงหรือว่าเป็นการทำขึ้นขึ้นมาเพื่อดิสเครดิตยังไม่รู้เลยไงเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบก่อนโอเคนะรอตรวจสอบก่อนว่ามันของจริงของเก๊ มันต้องเอาให้ชัดเจนก่อนไม่ใช่ปล่อยข่าวลือหรืออะไรเงี้ยมันต้องชัดเจนก่อนเข้าใจยัง สุ่มสี่สุ่มแปดไม่ได้หรอก เออโอเคนะจบไปตาม รอแอปอัปเดตรออัปเดตข่าวรอแอปรออัปเดตข่าวอัปเดตข่าวก่อน โอ้ยการเจรจาอยากการเจรจาจะจบลงยังไงอยากทราบความคิดเห็น จบลงที่ไม่จบ ฉันไม่ใช่หมอปลายแต่ฉันทำนายได้เลยจบตรงที่ว่าไม่จบ เข้าใจยัง เออ ไอฮุนมาเน็ตมันตั้งหลักจะไปศาลโลกเราไม่ไปศาลโลกเราจะคุยตรง JBC ส่วนอีอีฮุนมาเน็ตบอกว่า JBC กูจะไม่คุยไม่มีวาระเรื่องนี้สรุปไอที่ไปปุ๊บเนี่ยปรากฏเมื่อวานนี้อีตุ้งติ้งสดิ้งสีก็เสือกแบบ ไปเผยไตให้เขาทราบก่อนล่วงหน้าก็เลยไม่มีอะไรเนี่ยจะไปขยี้เขา เพราะฉะนั้นก็แปลว่าไม่มีอะไรไปบีบเขาแล้วเขาจะฟังเราได้ยังไง อ่าเพราะอีกอย่างหนึ่งไอ้ประธาน JBC ที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายไปเสือกเป็นอดีตทูตเขมร เสือกเป็นอดีตทูตเขมรน่ะ ทูตไทยประจำเขมรที่เคยยอมอ่อนข้อให้กับเขมรมาโดยตลอดเลยทีนี้เธอคิดว่ามันจะออกมายังไงล่ะสรุปก็คือว่ามันจะไม่จบ แค่นั้นแหละความคิดเห็นของดรมัลลิกาคือ JBC จะเป็นยังไงไม่จบ ไม่จบก็แปลว่าไม่จบก็คือว่ามึงจะเอาของกูกูก็จะเอาของมึงกูไม่ได้เอาของมึงแต่มึงจะมาเอาของกูก็ต้องดวลกันแบบที่แม่ทัพภาคที่สองว่านั่นแหละ จบแบบความมั่นคงแค่นั้นแหละจบข่าวไม่ต้องไปนั่งฟัง JBC ให้เปลืองเวลาเลยไม่มีอะไรคืบหน้าคืบหลังหรอกคนที่ไปเนี่ยใหญ่ที่ไหนกันเอาอำนาจอะไรไปอ่ะแล้วนายกรัฐมนตรีตุ้งติ้งสดิ้งสีมันเอามอบอำนาจอะไรไปไม่ได้มอบอำนาจอะไรไปได้เลย เออ แล้วนายกรัฐมนตรีกับพ่อนายกรัฐมนตรีอ่ะโดนบีบไข่อยู่นั่นน่ะ โดนบีบไข่โดนบีบหอยอยู่นั่นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถในการที่จะไปบีบไอ้พวกนั้นได้เลย เออจบเนาะจบที่ทหารนั่นแหละ จบที่แม่ทัพภาคที่สองคนต่อไปเออ ตามนั้นแหละ ฉันไม่ใช่นายกรัฐมนตรีเนี่ยฉันเดาล่วงหน้าได้เลยไม่ต้องเป็นหมอดูก็เดาได้ จบที่การไม่จบ เวที JBC เป็นเวทีที่มีไว้เพื่อยืดเยื้อ ไม่ใช่เป็นเวทีที่จะไปคุยให้จบการเจรจาคือเจรจาไปเรื่อยๆ ไม่ใช่มีการเจรจาให้จบบางเรื่องเจรจาเจ็ดปีบางเรื่องเจรจาชาติหนึ่ง เรื่องเขตแดนอธิปไตยใครของใครเนี่ยมันไม่มีทางหรอกที่จะต้องมานั่งยอมอ่อนข้อกันง่ายๆมึงถอยกูถอยไม่มีสนามปักตะกร้อท่อปากไม่มี มีแค่ดินแดนมึงกับดินแดนกู จบตรงนี้แหละ จัดไปเลยจ้ะ แล้วก็เพิ่งรู้มาเนี่ยว่า อีทูตประเทศไทยประจำคแม อดีตอดีตทูตอะถูกนายก ถูกอีทุ่งติ้งสดิ้งสีแต่งตั้งให้ไปเป็นประธาน JBC เจรจามันจะเจรจาอะไรได้ล่ะมันเคยไปยอมเขมรมาแล้วรอบนึง ไอ้ทูตคนนี้เคยยอมเขมรมาแล้วรอบนึงยอมเขมรตอนที่เอาคนไทยสองคนไปติดคุกเขมรสามปีไงวีระสมความคิดกับพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ไง ไอ้ทหารเขมรมันจับสองคนนี้ภายในแผ่นดินไทยไง เออนั่นแหละกูจำได้ตอนนั้นกูยังเคืองไม่หายเลย ฉันยังแอบโกรธอภิสิทธิ์เลยนะตอนนั้นน่ะก็ไปนิดวิกิตเศษเป็นเพื่อนอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นเนี่ยอีนี่มาตะคุบตัวแล้วเพื่อนปล่อยให้เพื่อนไปติดคุกได้ยังไงกูยังงงเลย เออจริงๆต้องเอาต้องเอาต้องเอาทหารไทยไปตะคุบออกมาจากคุกเลยล่ะจริงๆแล้วอ่ะใช่เจ็ดคนเออไม่ใช่สองคนเจ็ดคนเลย อีทหารกแมเนี่ยมันมีสิทธิ์อะไรมารวบตัวคนเราไปอ่ะส่วนไอ้คนเราตอนนั้นก็แน่นอนอ่ะนะตอนนั้นเขาก็เป็นแนวแบบว่าบ้าบินเนี่ยหน่อยอ่ะก็ไปกันน่ะเออแล้วทหารเขมรตะคุบแล้วอีตอนไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้อยู่ด้วยไงพอมันตะคุบไปเจ้าหน้าที่ก็คว้าไม่ทันไงประมาณนั้นน่ะเออเพราะฉะนั้นฉันยังเคืองไม่หายเลยนะเออนั่นแหละและไอ้เรื่องเขตแดนอะไรพวกนี้เนี่ยมาเสียหรืออีกทีหนึ่งตอนที่ไอ้รัฐบาลอียิ่งย้วยแซ่อวยอ่ะอีนี่สึงตึงอ่ะนายกเมื่อไหร่สึงตึงเมื่อไหร่เราเสียดินแดนเมื่อนั้นเลยเขาพระวิหารก็เสียตอนอียิ่งย้วยแซ่อวยนั่นน่ะ เออนั่นแหละ อีอีอีพวกตระกูลวุ่นวายนี่กูเกลียดนักเลยอ่ะโมโหละ
รุ่นนี้ค่ะ นี่งานผมนะคะที่เป็นงานผม
ผมจะถามท่านแม่ทัพว่าที่ไปบรรยายกับน้องๆจปรเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะ
ใช่ครับ อ๋อไป เราไปพบปะในฐานะใกล้จะเกษียณนะครับใกล้เกษียณแล้วก็ไปเล่าให้ สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเขาได้มีความรัก ในแผ่นดินเกิดรักในประเทศชาติบ้านเมืองก็ทำหน้าที่ตนเองให้ดีเราเป็นทหารเราเลือกมาแล้ว
อืม
ให้น้องๆเขาได้ได้มุ่งมั่นในอันที่จะมีอุดมการณ์ที่ถูกต้องครับเพื่อชาติบ้านเมืองครับครับ
อืมอืมและท่านสรุปให้ฟังอีกทีได้ไหม
ก็สรุปว่าเราก็ต้องยืนยันเราทำหน้าที่ทหาร
อืม
ปกป้องอธิปไตยของชาติครับ
ครับ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
อืม
เท่านั้นนะครับที่เป็นหลักครับ
ครับไม่มีวันที่จะยอมให้เอาเรื่องขึ้นสู่ศาลโลกเพราะมันผิดข้อตกลงกันเดิม
ก็ตอนนี้ก็ใช่ครับเป็นเป็นข้อพิจารณาที่ได้หารือกับผู้หลักผู้ใหญ่ว่าแนวทางของเราก็คงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะ ดำเนินการต่อไปแล้วก็เป็นข้อพิจารณาให้นิดหน่อยครับเป็นข้อพิจารณาเพิ่มเติมให้ครับครับ
อืมอืม ผมจะถามท่านแม่ทัพว่าที่ไปบรรยายกับน้องๆจปรเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะ
ใช่ครับ อ๋อไป เราไปพบปะในฐานะ
วันนี้คุณตื่นมาตอนเช้าเนี่ย คุณยังสบายดีอยู่หรือเปล่าถ้าความจำคุณยังพอมีบ้าง คุณทบทวนความจำคุณหน่อยได้ไหมว่าอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณพูดอะไรเกี่ยวกับคนไทยบ้าง
ได้ละได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเธอเอากล่องกล่อง
ดูถูกเมืองไทยเพราะคุณคิดว่าทักษิณชินวัตรอยู่ข้างหลังคุณ
กล่องมาสิกล่อง
แล้วมีลูกสาวชื่อแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรี
กล่องแว่น เอากล่องแว่นมาใส่ดิมีกล่องแว่นอยู่ไหนนะ
แล้วยายแพทองธารก็มาอ้างว่าคุยกับคุณ
หากล่องแว่นมาใส่
ทั้งทั้งที่ตั้งแต่มีเรื่องมาแพทองธารภูมิไทยไม่ใช่ใจแม่งช่วยคุณตลอดไม่ยอมให้ปิดด่านจนกระทั่งฐานเขาต้องรวบอำนาจเข้ามาในมือแล้วเขาบอกกูไม่ฟังแล้วพวกนักการเมืองแพทองธารก็เลยต้องพลิกทันทีเลยกระโดดตัวยาวเลยแล้วก็มาตีกินยายคนนี้เนี่ย
โอ้อันนี้ก็ อันนี้หากล่องใส่เหมือนกัน ไม่มีกล่องอื่นไหม ไม่อันนั้นใช่ไงเอ
สติปัญญาไม่มีเหี้ยอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
ใส่มัน เดี๋ยวต้องพวกนี้ต้องไปหากองใส่เพราะเดี๋ยวพัง
นอกจากตีกินแล้วก็เดินฉาบฉวยไปเดินฉาบฉวยมา คุณรู้ไหมนักข่าวผมคนหนึ่งถามแพทองธาร แพทองธารไปไม่ถูกเลย บอกว่าถ้าเขมรวันหนึ่งมันบุกเข้ามาที่จันทร์ส่องหล้าจะว่ายังไง ผมว่าอุ๊งอิ๊งอย่าทะลึ่งลาออกดีกว่า คุณยิ่งอยู่ต่อไปเนี่ยคุณเนี่ยเป็นอับความอัปยศของประเทศไทย ขอให้คุณรู้ไว้ด้วยหนังสือพิมพ์มติชน ผมไม่รู้ว่าคุณคิดยังไง ถ้าคุณเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์